นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติวัตวาอปรันตินิทานังอาหรันติติ วาระนี้อาตมภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในเรื่องพิมพาขมานิพพานสืบต่อไป ดำเนินความว่าเมื่อสมเด็จพระพิมพาเทวีภิกขุนีเจ้ากราบทูลชนี้แล้ว ก็นำมาซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขอขมาอีกว่า ภันเตชิตามาระภควา ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระสวัสดิภาพเป็นอันงาม ผู้ชนะแก่มารทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า โสภิตาพุทธสกาเล ในศาสนาพระพุทธเจ้าทรงประนามชื่อว่าโสภิตะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตวังอันว่าพระองค์ครั้งนั้นสุวรรณมานโว ก็ได้เสวยพระชาติเป็นสุวรรณมานพอาศัยอยู่ในเมืองพาราณสีมหานคร อาหังอันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ จันทมาลานามกุมารีได้ชื่อว่าจันทมาลากุมารี ครั้งนั้นก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านปัจจันตคามประเทศแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นยังมีพระมหากษัตริย์เมืองหนึ่ง ประชุมซึ่งจตุรงคโยธาทั้งสี่หมู่ แล้วก็ยกมาสู่เมืองพาราณสี เพื่อจะกระทำสัพยุทธกับด้วยพระเจ้าพาราณสี ในการนั้น ครั้งนั้นสุวรรณมานพกลัวภัยแห่งหมู่เสนานั้นก็หนีออกจากเมืองพาราณสี สัญจรไปอยู่อาศัยในปัจจันตประเทศนั้น ตีนิวัสสานิ อยู่ในบ้านปัจจันตประเทศนั้นสามปี ครั้งนั้นสุวรรณมานพ ได้เห็นนางจันทมาลากุมารีอยู่ในบ้านนั้น ก็ผูกพันเป็นมิตรสันทวะรักใคร่ กับด้วยนางจันทมาลาก็ได้เป็นสามีภรรยากันตราบเท่าสิ้นอายุไข กระทำการกิริยาในประเทศอันใช่ที่อยู่ของอาตมาในการครั้งนั้น พันเตชิตามาระภควาข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงาม ผู้ชนะแก่มารทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า เป็นเหตุด้วยข้าพระพุทธเจ้าพระองค์จึงได้กระทำการกิริยาในที่อันใช่ประเทศของพระองค์ในการครั้งนั้น โทษอันนั้นก็พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะขอถวายนมัสการลาพระองค์เข้าสู่นิพพานแล้ว คมัทะพันเต ขอพระองค์จงงดซึ่งโทษทั้งปวงแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปีนิทานังอาหารันติ เมื่อสมเด็จพระนางพิมพายโสธราภิกษุณีเถรีเจ้า กราบทูลชนี้แล้ว จึงนำมา ซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขมาโทษอีกเล่าว่า พันเตภควาข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงาม นาโถ ผู้เป็นที่พึ่งแก่มนุษย์โลกและเทวโลกพระพุทธเจ้าข้า ปิยทัสสีสัมมาสัมพุทธัสสะกาเลในเมื่อครั้งศาสนาสมเด็จพระพุทธเจ้า อันทรงพระนามว่าปิยทัสสีตวังอันว่าพระองค์เจ้า มิตตะ สังโฆตาปโส ก็ได้เสวยประชาติเป็นพระดาบสชื่อว่ามิตตะสังฆดาบสอหัมปิ แม้อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพาก็ได้ชื่อว่า เขมณีกุมารี ตถา ในการครั้งนั้นด้วยเดชฌานสมาบัตินั้นอันกล้าหาญเชี่ยวชาญนักหนา ฝนฟ้าก็มิได้ตกลงทั้งพระอาทิตย์ก็มิได้มีรัศมีออกมาทั้งลมก็มิได้พัด ก็บังเกิดข้าวยากหมากแพงนี่หนักหนาครั้งนั้นนางเขมณีกุมารีก็ออกไปสู่บรรณศาลา เข้านั่งแทบใกล้พระดาบสเจ้านั้นนางก็สำแดง ซึ่งมารยาแห่งสตรีแก่ดาบสนั้น ส่วนว่าพระดาบสนั้นครั้นได้เห็นนางเขมณีกุมารี สำแดงซึ่งอิทธิภาวะมายาดังนั้นแล้ว ก็ทำลายเสียซึ่งภาวะเพศเป็นดาบสสึกออกมาสมัครสังวาสอยู่กินเป็นสามีภรรยา กับนาง เขมณีกุมารีก็มีในการครั้งนั้นพันเตนราสภะภควา ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์และเทวดาอินพรหมทั้งปวงพระพุทธเจ้าข้า โทษอันข้าพระองค์ทำลายศีลแห่งพระองค์ครั้งนั้น โทษอันนั้นก็พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ชื่อว่าพิมพานี้มากมายนักหนา ขอพระองค์จงงดซึ่งโทษทั้งปวงแก่ข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปินิทานังอาหารติ เมื่อสมเด็จพระนางพิมพายโสธราภิกษุณีเจ้ากราบทูลชนี้แล้ว จึงนำมาซึ่งนิทานอันอื่นอีกมากราบทูลขมาอีกเล่าว่า พันเตนราสภะภควาข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระคุณอนุดม ผู้ทรงพระเดชพระคุณบุญญาลาสี นาโถหิตายะเพื่อจะให้เป็นประโยชน์และที่พึ่งแก่มนุษย์ในเทวดาทั้งปวงพระพุทธเจ้าข้า ทีปังกระพุทธสกาเลในครั้งศาสนาพระพุทธทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตวังสุเมธตาปโส ครั้งนั้นพระองค์ได้เสวยประชาติเป็นพระสุเมธดาบสอหัง ปณะ แม้อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ สุมิตานามกุมารี ก็ได้ชื่อว่านางสุมิตากุมารี ก็มีในการครั้งนั้น ครั้งนั้นชาวบ้านปัจจันตคามทั้งปวงชักชวนกัน มาอาราธนาสมเด็จพระพุทธเจ้าอันทรงพระนามว่า พุทธทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า กับทั้งพระสงฆ์อัครสาวกให้เข้ามารับบิณฑบาตในบ้านนั้น อันว่าชาวบ้านทั้งหลายก็ชักชวนกันกระทำ ทาง ถวายสมเด็จพระพุทธเจ้าที่เสด็จข้ามมานั้น ครั้งนั้นพระสุเมธดาบสก็บังเกิดศรัทธา ปรารถนาจะใคร่ทำทางช่วย จึงไปรับหน้าที่จะทำทางนั้น ครั้นได้โอกาส ก็ทำซึ่งทางนั้นครั้งนั้นทางก็ยังมิได้สำเร็จ ก็พอดีสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จมาพระสุเมธดาบสก็ทอดตัวลงในท่ามกลางทาง หวังว่าจะเอาตัวนั้นเป็นสะพานถวายแด่สมเด็จพระพุทธเจ้า กับทั้งพระสงฆ์ในการครั้งนั้น ครั้งนั้นสมเด็จพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทัศนาการเห็นพระสุเมธดาบส ทอดตัวเป็นสะพานถวายพระองค์ในครั้งนั้น จึงตรัสพระพุทธยากรทำนายไว้ว่า พระสุเมธดาบสองค์นี้นานไปในภายหน้า จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามชื่อว่าพระสมณโคดม ในอนาคตการอันเที่ยงแท้ยิ่งนักหนา ตถากาเล ในการครั้งนั้นกิริยาว่า นางสุมิตากุมารี ที่ทำทางใกล้กันกับพระดาบสนั้น ก็ได้ยินสมเด็จพระพุทธเจ้าทำนายว่า พระสุเมธดาบสจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ในการครั้งนั้นสุมิตากุมารีได้ดอกบัวแปดดอก แล้วก็กระทำสักการะบูชาพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า นางจึงตั้งปณิธานความปรารถนาเฉพาะพระพักตร์สมเด็จพระพุทธเจ้าว่า ด้วยเดชะพลานิสงส์อันข้าพระพุทธเจ้าได้กระทำสักการะบูชา แด่สมเด็จพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้ อันว่าพระดาบสเจ้าองค์นี้ขอให้ได้เป็นสามีร่วมรักแห่งข้าพระพุทธเจ้า ในอนาคตการโน้นเถิด วันนั้นพระสุเมธดาบสเจ้าได้สวนาการ สดับฟังความปรารถนาแห่งนางกุมารีนั้น ที่จะได้ชอบเนื้อเจริญใจมาดว่าน้อยหนึ่งก็หาไม่ได้ จึงห้ามความปรารถนาแห่งนางกุมารีนั้นว่า อันว่าความปรารถนาแห่งนางดังนี้ นางอย่าพึงกระทำความปรารถนาดังนี้เลย เราจะได้ยินดีด้วยนั้นหามิได้ ตถากาเลในการครั้งนั้น ทีปังกระสัมมาสัมพุทโธสมเด็จพระพุทธทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ครั้นพระองค์ได้ทรงสวนาการสดับ ซึ่งถ้อยคำแห่งกุมารีนั้น จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าดูก่อนพระสุเมธดาบสเอ๋ย ท่านอย่าได้ห้ามซึ่งความปรารถนาแห่งนางกุมารีนั่นเลย ชื่ออันว่าสตรีภาพผู้นี้อาจจะให้ท่านถึงภาวะเป็นพระพุทธเจ้า จะได้ให้ภริยาเป็นทานบริจาคก็เพราะสตรีผู้นี้ จะได้บำเพ็ญซึ่งบุตรบริจาค ก็อาศัยแก่สตรีภาพผู้นี้ โพตาปโสดูก่อนพระดาบสเอ๋ย เมื่อพระตถาคตยังสร้างพระบารมีท่องเที่ยวอยู่ในกระแสวัฏฏะสงสารนั้น อิทธิก็เป็นเพราะเหตุด้วยสตรีภาพ ซึ่งได้ให้ภรรยาเป็นทานและบำเพ็ญพุทธทานบริจาคเป็นรากพระศาสนา ตถาคตจึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าเห็นสภาวะการดังนี้ ก็เพราะเหตุด้วยสตรีภาพนี่แหละ เหตุนี้ ท่านอย่าได้ห้ามความปรารถนาของนางกุมารีนี่เลย โพตาปโส ดูก่อนพระสุเมธดาบสเอ๋ย ตะวังอันว่าตัวท่านนี้ ก็นับเนื่องเข้าไปเป็นวงของพระตถาคตเจ้าแล้ว เป็นพระอริยพุทธวงศ์อยู่แล้ว สมเด็จพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธฎีกาตรัสพยากรณ์ทำนายพระสุเมธดาบสเจ้าฉะนั้น ก็มีในการนั้นครั้งนั้นพระสุเมธดาบสเจ้า ได้สวนาการสดับฟังซึ่งพระพุทธฎีกาแห่งสมเด็จพระพุทธองค์ ผู้ทรงสวัสดิภาคเจ้านี้แล้ว ก็น้อมเสียนสิโรธรับพระพุทธฎีกากล่าวสาธุสาธุดังนี้ ก็มีในการครั้งนั้น สมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีเจ้า ในครั้งศาสนาสมเด็จพระพุทธทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นางก็ได้สำเร็จมโนรสความปรารถนาก็มีด้วยประการฉนี้ ปาจริยายะเหตุเหตุจะให้ได้เป็น บาทาจาริแห่งสมเด็จพระพุทธเจ้าของเรานี้นางได้ตั้งไว้ซึ่งความปรารถนาแทบบาทมูล แห่งสมเด็จพระพุทธทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นางก็ได้สำเร็จมโนรสความปรารถนาก็มีด้วยประการฉนี้ พันเตนราสภะภควาข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระปรีชาญาณุดมพระพุทธเจ้าข้า ในสงสารบุพชาติก่อนๆนั้นจะได้ขาดวิสาสะคุ้นเคยกันกับพระองค์ก็หาไม่ได้ จำเดิมแต่วันนี้ไป จะขาดวิสาสะกับพระองค์แล้วด้วยพิมพาจะถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคนทั้งคู่เข้าสู่พระนิพพานแล้ว อันว่าโทษอันใดอันหนึ่งพึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ก็ดี ขมัทะพันเตขอพระองค์จงอดซึ่งโทษทั้งปวงแก่ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ชื่อว่าพิมพาในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปินิทานังอาหารันติเมื่อสมเด็จพระนางพิมพายโสธราภิกษุณีเถรีเจ้า กราบทูลสมเด็จพระพุทธเจ้าฉะนี้แล้ว ก็นำซึ่งนิทานอันอื่น มากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธเจ้าอีกเล่าว่า พันเต จักขุมะภควา ข้าแต่ พระพุทธองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ผู้ประกอบไปด้วยทิพจักขุญาณปรีชา พระพุทธเจ้าข้า มังคละสัมมาสัมพุทธัสสะกาเล ในเมื่อครั้งศาสนาพระพุทธมงคลสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตวังอันว่าพระองค์ในครั้งนั้น ก็ได้เสวยพระชาติเป็นพญาสายทอง อาหัมปิแม้อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี สุวรรณมิคี ครั้งนั้นก็ได้เป็นนางสายทองก็ได้เป็นสามีภรรยากันอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง ในการครั้งนั้นยังมีนายพราน คนหนึ่งเที่ยวไปในป่า ก็ได้ทัศนาการเห็นรอยเท้าแห่งเนื้ออันเที่ยวสัญจรไปมา จึงเอาบ่วงมาดักไว้ปรารถนาให้ ถูกพญาทรายทองนั้นครั้งนั้น ทรายทองทั้งสองก็เที่ยวสัญจรไปมาจะได้รู้ว่านายพรานเอาบ่วงมาดักไว้นั้นหามิได้ วันนั้นนางทรายทองก็ติดซึ่งบ่วงแห่งนายพรานในการนั้น ส่วนว่าพญาทรายทองนั้น ครั้นเห็นนางทรายทองผู้เป็นภรรยา ต้องติดบ่วงวันนั้นด้วยความสิเนหาอาลัย จะได้ไปไกลนางทรายทองนั้นหามิได้ นางทรายทองผู้เป็นภรรยานั้นก็ยืนแอบอยู่ด้วย เหตุว่าพญาทรายทองนั้นนอนก็นอนอยู่กับข้างแห่งนางทรายทองผู้เป็นภรรยาของอาตมา ในการครั้งนั้น ครั้งนั้นนายพรานก็มาเที่ยวมองบ่วงของอาตมาที่ดักไว้ ก็ได้เห็นทรายทองทั้งสองยืนแอบกันอยู่ พิจารณาดู เห็นนางทรายทองนั้นติดบ่วง และพญาทรายทองนั้น จะได้ถูกต้องซึ่งบ่วงนั้นหาไม่ได้ เออ ก็เหตุไฉนหนอจึงมายืนแอบกันอยู่เช่นนี้ พรานป่าคิดเช่นนี้แล้วจึงถามว่า โพมิคราชะ ดูก่อนพญาทรายทอง ตัวท่านนี้ จะได้ต้องซึ่งบ่วง ก็หาไม่ได้ มีแต่นางทรายทอง ตัวเดียวซึ่งมาติดต้องอยู่ในบ่วงของเรา เออ เป็นเหตุไฉนท่านจึงมิได้หนีไป ตัวท่านนี้ไม่กลัวตายแลหรือ ส่วนว่าพญาทรายทองได้ฟังนายพรานถามดังนี้จึงบอกว่า โพลุทธะ ดูก่อนนายพรานเอ๋ย อันว่าแม่เนื้อตัวนี้ใช่อื่นไกล คือเป็นภรรยายอดรักของเรา เป็นที่รัก เป็นที่ยินดีแห่งเรานักหนา เป็นด้วยนางทรายทองนี้แหละ เราจึงมิได้ปรารถนาหนีไป ท่านจงรู้ด้วยประการฉะนี้เถิด ส่วนว่านายพรานเมื่อได้ฟังพญาทรายทองกล่าวดังนั้น ก็มีใจสงสาร สังเวช รักใคร่ด้วยถ้อยคำน้ำวาจาแห่งพญาทรายทองนี้นักหนา ก็เข้าไปปลดเปลื้องนางทรายทองออกจากบ่วงของอาตมาแล้วก็ปล่อยไป ทรายทองทั้งสองนั้น ครั้นนายพรานปล่อยออกแล้วก็ดีใจ ให้ซึ่งพรแก่นายพรานว่าท่านจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นายพรานนั้น ครั้นปล่อยพญาทรายทองกับนางทรายทองแล้ว ก็พ้นจาก วาระมิได้เป็นนายพรานในการนั้น พันเตจคุมะภควา ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงาม ผู้ประกอบไปด้วยทิพจักสุญาณพระพุทธเจ้าข้า แต่ก่อนก็ด้วยเหตุคุณของพระองค์อันมีแก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้รอดพ้นจากความตายในการครั้งนั้น นี่แลพระพุทธเจ้าข้า แต่บุพชาติปางก่อนเมื่อยังท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสาร จะได้ขาดวิสาสะคุ้นเคยกับด้วยพระองค์หามิได้ จำเดิมแต่นี้ไปก็จะขาดวิสาสะคุ้นเคยเสียแล้ว โทษอันใดพึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้า แต่ยังไม่ได้เข้าสู่นิพพานนั้นก็ดีขมัตถภันเต ขอพระองค์จงอดโทษแก่ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ชื่อว่าพิมพาในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปีนิทานังอาหารันติเมื่อสมเด็จพระนางพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีเจ้า กราบทูลชนี้แล้ว ก็นำมาซึ่งนิทานอันอื่น มากราบทูลขมาโทษอีกเล่าว่า ภันเตโลกปทีปะภควา ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระสวัสดิภาพเป็นอันงาม อันเป็นประทีปส่องสว่างแห่งโลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า ปุตสะพุทธสกาเลในเมื่อครั้งศาสนาพระพุทธปุตสะสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งนั้น นันทาธิปตินามราชา ครั้งนั้นพระเจ้านันทาธิบดีราชพระองค์ได้เสวยสิริราชสมบัติเป็นใหญ่ในพระนครศรีวิราช ก็มีในการครั้งนั้นพระองค์ได้เป็นเสนาคุตแห่งพระเจ้านันทาธิบดีนั้นอหัมปิข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ ก็ได้เป็นภรรยาแห่งเสนาคุตนั้น ครั้นอยู่ในสมัยการวันหนึ่ง ราชาสมเด็จพระเจ้านันทาธิบดีราช พระองค์ให้เสนาคุตนั้นมาแล้วจึงมีพระราชโองการตรัสว่า โค เสนาคุตตะดูก่อนเสนาคุตท่านจงเร่งชุมนุมจตุรงคโยธา แล้วท่านจงไปกระทำสัพยุทธกับด้วยพระเจ้าอินทปัต ชิงเอาราชสมบัติและพระนคร ในกาลบัดนี้เถิด ตถา ครั้งนั้นเสนาคุตชุมนุมเสนาทั้งสี่เหล่าแล้ว ก็ยกออกไปสู่เมืองอินทปัตถมหานคร ก็แวดล้อมเข้าไว้ในการครั้งนั้น ก็ทำสงครามกันและกันครั้งนั้นเสนาคุตก็ปราชัยพ่ายแพ้แก่เสนาพระยาอินทปัตแล้ว ก็แต่กระจัดกระจายพลัดพรากหนีมา สมเด็จพระเจ้านันทาธิบดีราชพระองค์ก็ทรงพระพิโรธ โกรธแก่เสนาคุตนั้นจึงให้ลงโทษพันธนาการจำจองเสนาคุตแล้วก็จำขังไว้ ตถาในการครั้งนั้นฝ่ายภริยาเสนาคุตนั้นท่านสามีต้องพันธนาการจำจองดังนั้น สัมปติชิตวาจึงเข้าไปรับภาระธุระอาสาสมเด็จพระเจ้านันทาธิบดีราชว่า เทวมหาราชะ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐแม้อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นภริยาแห่งเสนาคุต จะขออาสาไปสู่เมืองอินทปัตถมหานคร ให้สำเร็จการของพระองค์ พระกรุณาจงทราบด้วยประการฉนี้เถิด ท่านนางรับอาสาฉนี้แล้ว แต่นางผู้เดียวก็ไปสู่เมืองอินทปัตถมหานคร ครั้นถึงแล้วก็เข้าไปสู่สำนักพระเจ้าอินทปัต แล้วกราบทูลว่าเทวะ เทวะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐข้าพระพุทธองค์นี้ เป็นภริยา ของเสนาคุต พระเจ้านันทาธิบดี ที่กระทำสงครามอัปราชัยพ่ายแพ้แก่พระองค์ไปนั้น บัดนี้ต้องรับอาชญาพันธนาการจำจองไว้ แม้อันว่าข้าพระพุทธเจ้านี้กลัวแต่ความตายจึงหนีมา เพื่อจะพึ่งพระบรมบาทของพระองค์ในกาลบัดนี้ ครั้งนั้นพระเจ้าอินทปัตได้ทรงฟังนางกราบทูลดังนี้แล้ว ก็ดีพระทัยจึงทรงตั้งนางไว้ ในที่อันเป็นบาทบริจาริกาของพระองค์ ครั้งนั้นพระเจ้าอินทปัตก็ประกอบไปด้วยความสิเนหานี่นักหนา ก็พระราชทานยศศักดิ์บริวารเป็นอันมากก็มีในกาลครั้งนั้น อาถะครั้งนั้นเมื่อนางภริยาเสนาคุต ได้บริวารมากแล้วเอกัสมิงสมเย อยู่มาในสมัยครั้งหนึ่ง นางจึงประโลมพระเจ้าอินทปัตให้หลงด้วยกามคุณแล้ว พระองค์ก็ทรงพระบรรทมหลับสนิทอยู่ในปรางปราสาทนั้น ครั้งนั้นนางผู้เป็นภรรยาเสนาคุตครั้นเห็นได้ช่องที ก็ใช้บุรุษร่วมใจให้จุดเผาซึ่งปรางปราสาทแห่งพระเจ้าอินทปัตพระองค์ก็กระทำการกิริยาตาย ครั้งนั้นนางก็ให้เผาจนไหม้ไปทั่วพระนครอินทปัต ก็มีในการครั้งนั้น ฝ่ายนางภรรยาเสนาคุต ก็หนีกลับมาสู่สำนักสมเด็จพระเจ้านันทาธิบดีราช ตังปวัตติงก็ทูลบรรยายโดยในอุบายให้พระองค์ฟัง ราชาปิแม้อันว่าพระเจ้านันทาธิบดีราชพระบาทได้แจ้งเหตุดังนั้นแล้ว พระองค์ก็ได้เร่งจัดจตุรงคเสนาโยธาเป็นอันมาก ก็ยกไปกระทำสงครามล้อมเมืองอินทปัตมหานครนั้นอีกเล่า ก็ได้เมืองอินทปัตขึ้นแก่พระองค์ก็มีในการครั้งนั้น โสราชาอันว่าสมเด็จพระเจ้านันทาธิบดีราช ครั้นพระองค์ ทรงกระทำสงครามได้เมืองอินทปัตเป็นเมืองขึ้นแล้ว ก็เสด็จกลับมาสู่พระนครของพระองค์แล้วก็มีรับสั่งให้ปล่อยเสนาคุตจากเรือนจำ แล้วก็พระราชทานยศศักดิ์บริวารเป็นอันมากในกาลครั้งนั้น ส่วนเสนาคุต ครั้นพ้นจากพันธนาการแล้วก็มีจิตยินดียิ่งนักหนา พันเตภควาข้าแต่พระองค์ผู้ทรงสวัสดิภาพเป็นอันงามพระพุทธเจ้าข้า แต่ก่อนเมื่อข้าพระพุทธเจ้ายังมิได้นิพพานนั้น ความวิสาสะคุ้นเคยจะได้ขาดแต่สักชาติก็หามิได้ นิทานิในกาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ จะได้กราบบังคมลาเข้าสู่พระนิพพานแล้ว แม้โทษอันหนึ่งพึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าในอดีตกาล ขมัทะพันเตขอพระองค์จงอดโทษอันนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้า ในกาลบัดนี้เถิด พระประธานแสดงมาในพิมพาขมานิพพานเทศนากันที่หก ก็พอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้